สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2563 นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เรายังมองว่าตลาดค่อนข้างจะไร้ปัจจัยบวกที่ดูชัดเจนนะคะทำให้กรอบหลักยังคงอิงทางลงอยู่นะคะ วันนี้เราให้กรอบ 1,200 ถึง 1,220 จุดนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าในช่วงนี้เนี่ยการเมืองภายในน่าจะเป็นประเด็นหลัก หรือว่าเป็นปัจจัยหลักที่กดดันครอบงำตัว SET Index ของเราอะนะคะ ในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่จะต้องติดตามพัฒนาการทางด้านการเมืองภายในค่อนข้างใกล้ชิดนะคะ ทั้งภายในและก็ภายนอกสภานะคะ ซึ่งตัวข้อเรียกร้องของกลุ่มคณะราษฎรที่จะให้นายกรัฐมนตรีลาออกเนี่ยได้รับการปฏิเสธไปเรียบร้อยแล้วนะคะทำให้ผู้ชุมนุมเนี่ยเตรียมที่จะยกระดับการเคลื่อนไหวนะคะก็คงจะต้องจับตาดูการเคลื่อนไหวการเดินขบวนกันในวันนี้ที่จะไปสถานทูตเยอรมันนะคะในขณะที่ทางในสภามีความเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันนะคะวันนี้จะเป็นวันที่มีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญนะคะระหว่างคณะรัฐมนตรีนะคะรัฐบาลฝ่ายค้านแล้วก็ตัววุฒิสภานะคะเพื่อที่จะมีการจัดตั้งตัวคณะกรรมาธิการเพื่อหาทางออกในวิกฤตครั้งนี้นะคะก็คงจะต้อง มีการจับตาความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับตัวพัฒนาการตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะถ้าออกมาในทางที่ดีอาจจะทำให้ความตรึงเครียดลดน้อยลงแต่คิดว่าจะไม่นำไปสู่เรื่องของการสิ้นสุดของปัญหานะคะเพราะว่าข้อเรียกร้องจากทางคณะราษฎรเนี่ยมีจำนวนมากนะคะหลายข้อด้วยกันนะคะ หลักๆอันนึงนอกจากตัวนายกรัฐมนตรีลาออกแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยนะคะซึ่งไม่ได้ถูกบรรจุไว้ในสมัยประชุมสภาในครั้งนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าตรงนี้น่าจะยังคงเป็นโอเวอร์แฮงกดดันภาพโดยรวมตลาดต่อไปนะคะสำหรับปัจจัยการเมืองภายในนะคะอีกอันนึงที่น่าจับตาไม่แพ้กันนะคะก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 นะคะที่มีการแพร่ระบาดค่อนข้างจะหนักขึ้นนะคะหลายประเทศทางฝั่งตะวันตกเนี่ยเริ่มกลับมาเห็นสัญญาณการกลับมาระบาดในระลอกที่2นะคะแล้วก็บางประเทศในหลายๆประเทศที่มีผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการประกาศตัวมาตรการเข้ามาควบคุมบางส่วนนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้กลับไปในสภาพของการล็อกดาวน์เหมือนครั้งที่เกิดขึ้นในรอบที่แล้วนะคะแต่ว่าหลายๆประเทศเนี่ยมีจำนวนผู้ติดเชื้อพุ่งขึ้นค่อนข้างมากนะคะทำให้ จำเป็นที่จะต้องจำกัดกิจกรรมนะคะในบางส่วนนะคะอย่างทางฝั่งยุโรปเองเนี่ยค่อนข้างหนักหนาสาหัสอยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะตอนนี้มีผู้ติดเชื้อรายวันประมาณมากกว่า 50,000 รายนะคะต่อวันนะคะเป็นตัวเลขที่พุ่งขึ้นจนน่าใจหายนะคะในส่วนที่อังกฤษนะคะอยู่ราวๆประมาณสัก 20,000 รายต่อวันนะคะสเปนก็ยังคงอยู่ในระดับที่สูงนะคะในฝั่งสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยดูเหมือนว่าจะดีขึ้นในยอดผู้ติดเชื้อลดลงนะคะแต่ว่าก็เริ่มที่จะมียอดผู้ติดเชื้อเนี่ยกลับมา กระตุ้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งตอนนี้น่าจะกลับมาแซงหน้าอินเดียอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสหรัฐเนี่ยตกต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 60,000 รายนะคะในขณะที่อินเดียเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 45,000 รายนะคะสำหรับในประเทศไทยของเราเองไม่แพ้กันนะคะเราต้องกลับมาจับตาการแพร่ระบาดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่มีการรายงานการพบผู้ติดเชื้อนะคะเป็นผู้หญิงชาวฝรั่งเศสนะคะเข้ามาในประเทศไทยนะคะอยู่ใน alternative state quarantine นะคะแต่ว่าหลังจากออกมาจาก quarantine แล้วเนี่ย มาใช้ชีวิตปกติแล้วเป็นผู้ติดเชื้อรายแรกที่พบนะคะที่ทางการเนี่ยออกมาให้ข่าวว่าน่าจะเป็นผู้ติดเชื้อที่มาจากในประเทศนะคะก็ ตอนนี้พบอยู่ที่เกาะสมุยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องมีการตรวจหาเชื้อผู้ใกล้ชิดแล้วก็กลุ่มเสี่ยงค่อนข้างที่จะมากนะคะเพราะว่าพบว่าอาจจะมีการติดเชื้อที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะในฟิตเนสนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าน่าจับตามากขึ้นไม่แพ้กันนะคะสำหรับในประเทศไทยนะคะ งั้นโดยรวมแล้วเรายังถือว่าภาพโดยรวมยังไม่มีปัจจัยอะไรใหม่ที่ดูชัดเจนในเชิงบวกนะคะจะเข้ามาผลักดันการฟื้นตัวที่ค่อนข้างชัดเจนนอกเหนือไปจากการที่ตลาดย่อตัวลงมามากนะคะอาจจะมีการความพยายามในการทรงตัวแล้วก็รอดูพัฒนาการนะคะแต่กรอบหลักก็ยังไม่พ้นอิงทางลงส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ไกลออกไปอีกนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ไกลมากนะคะก็คือเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะตรงนี้คงต้องติดตามค่อนข้างใกล้ชิดหลังจากผ่านพ้นการดีเบตรอบสุดท้ายระหว่างทรัมป์กับไบเดนไปเรียบร้อยดูเหมือนว่าคะแนนเสียงของทรัมป์เนี่ยจะตีตื้นขึ้นมาเล็กน้อยนะคะแต่ว่าก็ยังห่างไกลจากไบเดนอยู่พอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องตามต่อกันจนถึงวันที่3พฤศจิกายนนะคะสำหรับเรื่องของผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ หุ้นเด่นประจำวันนะคะวันนี้เราเลือกมาให้2ตัวนะคะตัวแรกเลยเป็น KTC นะคะตัวนี้เรามองน่าจะได้ประโยชน์จากโครงการของภาครัฐนะคะตัวช็อปดีมีคืนที่เริ่มต้นไปเมื่อวันที่23ตุลาคมนะคะก็น่าจะมีเรื่องของการยอดใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตที่เติบโตมากขึ้นนะคะกรอบกับในส่วนของ NPL KTC ก็ลดต่ำลงค่อนข้างมากนะคะเหลือเพียง 1.6% นะคะแล้วก็มีการตั้งสำรองเอาไว้แล้วนะคะในครึ่งปีหลังกำไรน่าจะเพิ่มขึ้นนะคะอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำเข้ามาเป็นตัว Wise นะคะตัว Wise Logistics นะคะสภาพแวดล้อมทางธุรกิจเนี่ยดีขึ้นนะคะจากความต้องการของสินค้า IT แล้วก็การฟื้นตัวของธุรกิจยานยนต์ทั้งในจีนแล้วก็ยุโรปด้วยนะคะทำให้คาดว่า ในไตรมาสที่3เนี่ยจะเป็น Peak Season นะคะแล้วก็คาดว่ากำไรเนี่ยจะดีขึ้นทั้ง Year on Year แล้วก็ Q on Q นะคะเพราะฉะนั้นหุ้นเด่นประจำวันวันนี้นะคะฝากไว้2ตัวนะคะคือ KTC แล้วก็ตัว Wise นะคะเช้านี้ในพอร์ตโมเดลของเราก็เลยตั้งซื้อ KTC กับ Wise เข้ามานะคะ KTC ตั้งซื้อที่38 บาท Wise ที่ 4.98 นะคะส่วนตัวสมมูล Advanced Technology นะคะ SCC แล้วก็ตัว TU ยังถือไว้ในพอร์ตเหมือนเดิมนะคะ Technical Pick วันนี้ที่ฝากไว้3ตัวนะคะจะมีตัว Z นะคะสมมูล Advanced Technology นะคะแล้วก็สุภาลัยกับ Top ค่ะ
ค่ะสำหรับตัว BCH นะคะก็จะเป็นการคาดการณ์กำไรไตรมาส 3 นะคะโดยคาด BCH นะคะกำไรจะเติบโต 1.3% year on year นะคะแล้วก็ปรับตัวดีขึ้น 46.3% Q on Q นะคะซึ่งแม้ว่า year on year นะคะตัวค่าตัวรายได้จะปรับตัวลดลง 1.8% นะคะตามการเข้าใช้บริการของคนไข้ต่างชาติแล้วก็คนไข้ไทยที่ลดลงนะคะแต่ว่าปรับตัวดีขึ้นจากไตรมาสก่อนนะคะจาก ช่วงคลายล็อกดาวน์นะคะแล้วก็เป็น High Season นะคะรวมถึงอานิสงส์จากการตรวจให้บริการโควิดนะคะซึ่งอยู่ที่ประมาณ 80,000 รายนะคะคาดเป็นจำนวนเงินอยู่ที่240ล้านบาทรวมถึงการเข้าร่วม ASQ แล้วก็ AHQ ซึ่งเริ่มรับรู้รายได้นะคะเข้ามาตั้งแต่ ในเดือนสิงหาคมแล้วก็กันยายนนะคะแล้วก็มีรายได้ภาระเสี่ยงส่วนเพิ่มเข้ามานะคะซึ่งคาดไตรมาส 3 นี้นะคะจะรับรู้เข้ามาที่ 50-60 ล้านบาทนะคะซึ่งส่งผลให้ตัว Margin นะคะขยับตัวสูงขึ้น year on year แล้วก็ Q on Q นะคะแล้วก็ SG&A ปรับตัวลดลง year on year นะคะแต่ว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อย Q on Q สำหรับแนวโน้มไตรมาส 4 นะคะก็คาดผลประกอบการจะปรับตัวดีขึ้น year on year แล้วก็ Q on Q นะคะจาก คนไข้ไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะที่กลับเข้าใช้โรงพยาบาลมากขึ้นนะคะรวมถึงการให้บริการตรวจโควิดต่อเนื่องนะคะรับรู้รายได้ของ ASQ เข้ามาเต็มไตรมาสนะคะแล้วก็บวกกับปีที่แล้วนะคะมีฐานกำไรที่ต่ำมากนะคะแล้วก็รวมถึงในปลายปีนี้เองก็ได้เลื่อนเปิดโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ปราจีนบุรีนะคะออกไปเป็นต้นปี 64 นะคะจากเดิมซึ่งคาดจะเปิดในไตรมาส 4 ของ 63 นะคะทั้งนี้ทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรทั้งปีเดิมนะคะโดยเติบโตอยู่ที่ 10.1% year on year นะคะราคาพื้นฐานคงเดิมที่ 20.50 บาทนะคะซึ่งยังไม่รวม งบประมาณนะคะที่สปส.นะคะจัดให้ สำหรับผู้มีอายุ 50 ปีขึ้นไปนะคะได้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีนะคะซึ่งสปส.ประกันสังคมนะคะก็จะจ่ายให้กับโรงพยาบาลนะคะรายละ 450 บาทนะคะซึ่งมีทาง BCH ก็คาดว่าจะ ตั้งเป้าอยู่ที่ประมาณ 100,000 รายนะคะในไตรมาส 4ในส่วนของตัวโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหงนะคะที่ถูกยกเลิกบัตรทองนะคะมีผลกระทบต่อบริษัทเล็กน้อยนะคะ ไม่ถึง1ล้านบาทนะคะทั้งนี้ทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อค่ะสำหรับตัว BCH
ต่อที่กลุ่มธนาคารนะครับกลุ่มธนาคารที่ทางฝ่ายทำการศึกษานะครับมีกำไรไตรมาส 3นะครับรวมกัน 31,000 ล้านนะครับ ลดลง 42% year on year นะครับจากรายได้ดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับจากการลดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็การช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ และการตั้งสำรองเพิ่มสูงขึ้น แต่เพิ่มขึ้นนะครับ 3.1% Q on Q นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส 2 ที่ผ่านมานะครับเนื่องจากมีหลายธนาคารได้ตั้งสำรองจำนวนมากไปแล้วในไตรมาส 1นะครับ ในไตรมาส 2นะครับทำให้การตั้งสำรองโดยรวมของกลุ่มลดต่ำลงนะครับ สินเชื่อนะครับเติบโตนะครับแต่ NPL ยังไม่เพิ่มมากนักนะครับส่วนใหญ่สินเชื่อยังโตต่อนะครับ โดยการคลายล็อกดาวน์นะครับทำให้การกลับมาปล่อยสินเชื่อได้นะครับแล้วก็ผลจากการพักชำระหนี้นะครับทำให้สินเชื่อเดิมนะครับยังไม่ได้รับการชำระและค้างอยู่ในงบ ซึ่งด้วยการช่วยเหลือนี้เองนะครับทำให้ NPL ของกลุ่มยังไม่เพิ่มขึ้นในไตรมาสนี้ด้วยนะครับ แม้ว่าคาดว่า NPL จะทยอยเพิ่มขึ้นนะครับแต่ผลประกอบการของกลุ่มน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ เรายังคงเลือก BBL เป็นหุ้น top pick ของกลุ่มนะครับเนื่องจากการตั้งสำรองไปล่วงหน้าแล้วก็น่าจะได้ รายได้จากเพอร์มาต้ามาช่วยเสริมนะครับ ราคาพื้นฐาน BBL อยู่ที่115 บาทนะครับ
ค่ะก็อัปเดตนะคะในเรื่องของตัวปตท.นะคะจากข่าวเรื่องท่อส่งก๊าซธรรมชาติระเบิดนะคะที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็ ทำให้มีทั้งคนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทางฝ่ายก็ได้สอบถามไปนะคะซึ่งทางปตท.ก็แจ้งว่าบริษัทเนี่ยมีการทำประกันทรัพย์สินนะคะความเสียหายนะคะเบื้องต้นนะคะ40 ล้านเหรียญแล้วก็ 2.5 ล้านเหรียญนะคะและความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอกอีก50 ล้านเหรียญนะคะ การหยุดซ่อมเนี่ยคาดว่าจะใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยประมาณ5วันนะคะแล้วก็จะใช้สถานที่อื่นมาส่งก๊าซแทนได้นะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีคือเหลือแค่1รายนะคะลูกค้าอุตสาหกรรมที่ส่งไอ้แก๊สให้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทางฝ่ายคาดว่าน่าจะเจอบันทึกเรื่องความเสียหายเกิดขึ้นในไตรมาส 4นะคะแต่ว่าจำนวนเงินเนี่ยทางบริษัทยังไม่ได้ประเมินออกมานะคะว่าจะเป็นเท่าไหร่นะคะข่าวดังกล่าวเนี่ยแม้ว่าจะส่งผลให้มีมูลค่าความเสียหายเกิดขึ้นนะคะแต่จากเงินประกันที่ครอบคลุมแล้วก็สามารถจัดหาก๊าซจากแหล่งอื่นไปส่งได้นะคะทำให้จะไม่กระทบต่อผลประกอบการนะคะทำยังคงคำแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐานเดิม45 บาท
ก็เป็นคาดการณ์นะครับผลประกอบการของตัวเมเจอร์นะครับก็คาดกำไรในไตรมาส 3นะครับโทษทีก็คาดนะฮะไตรมาส 3 จะขาดทุนนะครับ159ล้านบาทนะครับก็ดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส 2 66.6% นะครับแต่ก็ยังคงลดลงนะฮะ 181.4% เทียบ year on year นะครับอันนี้ก็เป็นผลจากตัวโควิดนะครับก็คือหลังจากกลับมาเปิดให้บริการ วันที่ 1 มิถุนายนนะครับก็เริ่มมีภาพยนตร์เนี่ยทยอยเข้าฉายนะครับแต่ด้วยความกังวลของตัวโควิด -19 ที่ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ภาพยนตร์ใหญ่ฮอลลีวูดมีน้อยนะครับเพราะถูกเลื่อนฉายรวมถึงธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้รับผลกระทบ ต่อเนื่องกันไปด้วยนะครับก็คาดว่ารายได้นะครับในไตรมาสนี้เนี่ยจะปรับตัวลดลง 64% เทียบ year on year มาอยู่ที่891ล้านบาทนะครับแต่ถ้าหากเทียบกับไตรมาส 2นะครับจะเพิ่มขึ้นถึง 128% นะครับต้นทุนก็ยังลดลงในสัดส่วนที่สูงกว่านะครับอันนี้ก็เป็นไปตามการควบคุมค่าใช้จ่ายแล้วก็การขอ ลดค่าเช่ากับ landlord นะครับได้สำเร็จรวมไปถึงนะครับ SG&A ก็ปรับตัวลงนะฮะก็เป็นเรื่องของการเน้นการควบคุมค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับสำหรับในไตรมาส 4 นะครับแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับภาพยนตร์ฮอลลีวูดยังมีเข้าฉายแล้วก็รอการยืนยันเข้าฉายอีกนะครับประกอบกับภาพยนตร์ไทยเข้าฉายในช่วงของไตรมาส 4 ค่อนข้างมากนะครับน่าจะจับตลาดในต่างจังหวัดได้นะครับโดยมีภาพยนตร์ในกลุ่มของเมเจอร์เองเข้ามานะครับ6เรื่องแล้วก็เรื่องภาพยนตร์จากค่ายใหญ่อย่างตัว GDH ด้วยนะครับก็น่าจะช่วยในเรื่องของทั้งตัว รายได้จากตั๋วแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องให้ฟื้นตัวด้วยนะครับส่วนการเจรจาค่าเช่ากับ landlord นะครับก็คาดว่าน่าจะมีรายอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับแล้วก็ยังคงมีมาตรการควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องนะครับ เรายังคงคาดการณ์นะครับในปี 63 ว่าเมเจอร์จะขาดทุน 962 ล้านบาทด้วยก่อนนะครับแต่ก็ยังถือว่ามีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับอาจจะมีการปรับนะครับแล้วก็ปี 64 นะฮะน่าจะเป็นปีที่ดีเนื่องจากภาพยนตร์ใหญ่จากฮอลลีวูดนะครับเข้ามามากนะฮะทั้งที่เลื่อนมาจากปี 63 แล้วก็ของปี 64 เองนะครับก็คาดว่าน่าจะพลิกกลับมามีกำไรที่ 784 ล้านนะครับราคาพื้นฐานนะครับ ปีหน้าเรามองไว้ที่ 17.60 บาทยังคงคำแนะนำซื้อนะครับตัวศุภาลัยนะครับก็แจ้งว่าเขาเตรียมจะขายอาคารสำนักงานศุภาลัยแกรนด์ทาวเวอร์นะครับเข้ากองทุนศุภาลัย RT นะครับมูลค่าไม่เกิน 3.2 พันล้านบาทและตัวศุภาลัยเองก็จะเข้าถือหุ้นในกองทุนไอตัวศุภาลัย RT นะครับไม่เกิน 20% รวมถึงมีแผนจะลงทุน 30% ในบริษัทจัดการกองทัพดังกล่าวนะครับโดยล่าสุดเนี่ยได้ยื่นการเสนอขายกองทุนศุภาลัย RT เมื่อวันที่ 22 ตุลานี้แล้วนะครับจากงบในไตรมาส 2 นะครับราคาตามมูลค่าบัญชีของอาคารดังกล่าวเนี่ยอยู่ที่ 1.1 พันล้านนะครับในขณะที่ราคาประเมินในไตรมาส 4 เนี่ยอยู่ที่ 2.4 พันล้านบาทนะครับซึ่งน่าจะเป็นราคาที่ขายเข้ากองทรัสต์นะครับหากประเมินค่าใช้จ่ายจากการขายราว 10% นะครับเราคาดว่า ตัวศุภาลัยเนี่ยน่าจะมีกำไรจากรายการดังกล่าวนะครับ678 ล้านบาทนะครับอันนี้รวมการหักภาษีแล้วก็หักในส่วนที่ถือหุ้น 20% ในตัวศุภาลัย RT ออกไปแล้วด้วยนะครับส่วนกระแสเงินสดที่รับเข้ามาอยู่ที่ประมาณ 2,000 ล้านนะฮะซึ่งน่าจะนำไปพัฒนาโครงการต่อแล้วก็เตรียมไว้จ่าย แล้วก็กำไรจากการขายอาคารเป็นรายการพิเศษนะครับทางฝ่ายคงประมาณทางฝ่ายคง
การพื้นฐานตามกำไรปกติที่ 16.60 บาทนะครับยังคงคำแนะนำถือนะฮะสำหรับตัวศุภาลัย
ครับมาต่อในส่วนของราคาทองคำนะครับ ก็ราคาทองคำต้องบอกว่าตอนนี้ก็แกว่งตัวอยู่แถว 1,900 เหรียญนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าตัวประเด็นที่สัปดาห์ที่แล้วที่ติดตามกันทุก วันเนี่ยเป็นเรื่องของกระตุ้นของสหรัฐนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดออกมาอีกนะครับทำให้ทองคำเนี่ยมองว่าก็ขาดปัจจัยหนุนนะฮะซึ่งตอนแรกก็มีความคาดหวังว่าตัวถ้าเกิดว่าจะช่วยหนุนตัวเงินเฟ้อของสหรัฐให้ถึงเป้าหมาย นะครับตามที่เฟดได้มองไว้แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่ขาดปัจจัยหนุนไปนะฮะราคาทองคำก็เลยแกว่งๆขึ้นไปก็ถูกขายนะฮะลงมาก็มีแรงซื้อเข้ามาให้พยุงตัวแถว 1,900 เหรียญนะครับ โดยประเด็นที่เริ่มกลับมามองกันอีกครั้งจะเป็นเรื่องของโควิด -19 ที่ได้พี่ใหญ่ได้บอกไปนะฮะซึ่งตัวเชื้อเนี่ยได้แพร่ระบาดหนักตอนนี้พอสมควรตัวอินเดียเนี่ยก็ขึ้นเป็นอันดับ2ที่ใกล้จะเท่ากับอเมริกาแล้วนะฮะที่ประมาณ 8.8 ล้านรายของทางอเมริกา นะครับ แล้วก็ในส่วนของผลการเลือกตัวการเลือกตั้งของประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ยังเจนอยู่นะฮะว่า ผลจะออกมาทางไหนนะฮะซึ่งช่วงใกล้ๆนี้มันก็มีโอกาสพลิกล็อกได้นะครับทำให้ราคาทองคำเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็ยังคงตอบรับ ต่อความไม่แน่นอน ตรงนี้ ยังได้อยู่นะฮะส่วน Dollar Index เนี่ยครับก็ยังคงทิศทาง อ่อนค่าอยู่นะครับจากเรื่องตัวมาตรการที่ได้พูดไปก่อนนั้นถ้านับ4รวมแล้วประมาณ9ตันทำให้ตัวทองคำเนี่ยก็ยังคงคำเนี่ยยังคงอยู่นะครับราคาที่เราให้เป็น trading ตัว GOZ2 ตัว spread ของ คืนนี้ก็ติดตามตัวเลขของสหรัฐเดือนกันยายนก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นมานะครับดอลลาร์สหรัฐอาจจะดีขึ้นมาบ้างทองคำวันนี้ก็ยังคงแกว่งๆแถว 1,900 นะครับ